สวัสดีครับเอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเอ่อ เป็น Mac ตัวนี้เป็น Mac เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Mac สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นอาการก็คือ ขึ้น Apple ระดับนะครับ ไม่สามารถที่จะลง โอ เอส ใหม่ได้นะครับ ไม่ไม่เอ่อ คือลองหลายวิธีแล้วไม่สามารถเข้าเอ่อ เข้าโหมด Restore ได้อะไรได้นะครับ ตอนนี้เราก็ลองเดี๋ยวผมช่างโต้งจะลองใช้วิธีก็คือใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัว เอ็ม วัน อีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว install ไฟล์ลงในตัว Mac อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูผลนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีที่แบบว่าคือ เราไม่สามารถที่จะลง ผ่านแฟลชไดรฟ์ไม่สามารถลงผ่านอินเทอร์เน็ต คือไม่สามารถเข้าโหมด เข้าโหมดเอ่อ recovery ได้นะครับ เราต้องมาลุ้นดูว่า เราจะใช้งานได้จะกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือคือเครื่องมันจะขึ้นขึ้น Apple ระดับนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะ เข้าไปดูข้างในได้นะครับ ก็เลยอ้าวตอนนี้ขึ้นกุญแจล็อกคือ งานเข้าเครื่องล็อก คืออะไร โอเคครับอ่าเมื่อกี้นะครับ จากเมื่อกี้แบบว่ามีฉากตื่นเต้นนิดหน่อยครับ คือจากที่ เอ่อกำลัง restore อยู่อยู่ดีก็โชว์ขึ้นมาว่าล็อกนะครับ แบบโคตรเสียวอะครับ แล้วก็พอขึ้นว่าล็อกเสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็ดับไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือดับก็คือแบบ เปิดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ สรุปก็คือคือเครื่องตัวนี้เขาล็อก iCloud อยู่นะครับ มันขึ้นโชว์ว่าล็อกอยู่ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อเข้าเอ่อ อินเทอร์เน็ตโหมดนะครับ แล้วก็ปลดล็อก iCloud แล้วก็ตอนนี้ลงได้ละนะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับ วิธีนี้คือดูมาจากฝรั่งนะ เออ ฝรั่งเขาทำโชว์ให้ดูโอเคใช้ได้จริงนะครับ วิธีนี้ก็คือจาก macbook ที่แบบว่า คือเปิดขึ้น Apple ไอ้ เปิดขึ้น Apple แล้วดับแล้วเข้า Recovery Mode ไม่ได้เลยนะครับ เข้าอะไรไม่ได้เลย เข้าเสียบเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ ก็ก็ไม่ได้นะครับ เสียบ ยู เอส บี Disk Boot ก็ไม่ได้ เพราะว่าคือเครื่องล็อกอยู่ไม่คือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ คือเหมือนเครื่องติด iCloud แล้วก็ล็อก ล็อกเอ่อล็อกฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ เราก็ เราก็ใช้วิธีการเอ่อใช้ตัวนี้นะครับ ช่างโต้งสรุปคร่าวๆนะ ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ก็ไม่นะไม่ไม่เชิงนะครับ แต่ว่าคือด้วยความที่ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ถูกล็อกอยู่นะครับ เวลาเอ่อเวลาเราจะ install เนี่ย เราก็จะไม่รู้ password เพราะว่าเครื่องมันดับมานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้สั่ง สั่ง restore นะครับ สั่ง restore ตัวนี้ปุ๊บ ฮาร์ดดิสก์ก็จะถูกลบนะครับ แล้ว password ก็ถูกลบไปด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ iCloud แล้วก็ connect อินเทอร์เน็ตแล้วก็ปลดล็อก iCloud แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลง Mojave ได้เลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ วิธีนี้เยี่ยม แต่เมื่อกี้มีฉากเสียวก็คือแบบ คือยัง <laughs> อยู่ดีแบบ คือเครื่องจากที่ขึ้น Apple แล้วก็ดับไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือต้องมี Mac สองตัวนะครับ คือเอ่อมีตัวนี้เป็น เอ็ม วัน นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ macbook Air นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ อาการก็คือ เอ่อ restore ซอฟต์แวร์ไม่ได้ อัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ได้ ลูกค้าไป format system มานะครับ แล้วก็ ก็ลงอะไรไม่ได้เลย เข้า ยู เอส บี Disk Boot ก็ไม่ได้นะครับ เอ่อ restore ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะครับ สุดท้ายมาจบด้วยการสั่ง restore ผ่านอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค จบเลยนะครับ แน่นอนจริงนะครับก็ตัวนี้ก็ไม่เหลือแล้ว เพราะถ้าเรา install หน้านี้ได้ก็คือจบละสมบูรณ์แล้ว คือเดี๋ยวพอเขา install เสร็จแล้วเข้าหน้า setting นิดนึงก็ เข้าหน้าจอหลักได้เลย ครับ เสียวอยู่ เสียวอยู่วิธีนี้เสียวอยู่ เสียวอยู่นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันวิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เคยผมช่างโต้งก็ไม่เคยเจออาการแบบหนักอย่างนี้จริงๆ เต็มที่ก็ก็ ยู เอส บี Disk Boot ก็คือกำเนิดแล้ว หรือไม่ก็ restore ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ ผ่านแล้วนะครับ แต่ตัวนี้คือผ่านอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าเข้าหน้า Recovery เพื่อปลดล็อกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรามาใช้ตัวนี้ Mac อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสั่งลบ เอ่อไปสั่ง format hard disk นะครับ พอ format hard disk ปุ๊บ password ที่ล็อก hard disk อยู่ก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น hard disk เปล่า แล้วก็เราก็สามารถเอ่อเอ่อ install โอ เอส ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะ ดีจริงดีจริงวิธีนี้ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงก็คือ โปรแกรมคือโปรแกรม เดี๋ยวนะครับ โปรแกรมคือ Apple Configurator Tool นะครับนะครับ Config Configurator Tool Apple Configurator Tool นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ วิธีนี้เยี่ยมเยี่ยมนะครับ เยี่ยมเลย อันนี้ช่างโต้ง confirm ครับ โปรแกรมนี้ใช้ได้นะครับสำหรับ Restore Mac ที่เปิดไม่ได้เลย คือหมดหนทางที่จะ install ซอฟต์แวร์แล้วครับ คือแบบทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้มา restore สั่ง restore เครื่องนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ นะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆนี้จบแล้วนะครับ แค่เดี๋ยวเขาพอ install เสร็จปุ๊บแล้วเข้าหน้า setting ก็คือผ่านเลย ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบคุณคลิปของ พี่ๆฝรั่งนะครับช่างโต้งก็นั่งดูพักหนึ่งแล้วก็มาลองดู เออ ใช้ได้จริงครับ คลิปนี้ใช้ได้จริง เยี่ยม ช่างโต้งขอบคุณเจ้าของคลิปฝรั่งมากเลยนะครับ ดีจริงๆนะครับ คลิป ใช้วิธีนี้นะครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac macbook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ